สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DON-Free-Time อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราเล่นเกม AKINATOR ครับหรือ ผู้อย่างรู้อะไรสักอย่างนะครับเขาบอกว่าเกมนี้เกมอยากจะทายตัวให้เราคิดตัวละครมันหนึ่งตัวครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลอะไรนี้ว่าถูกผิด อะไรอย่างนี้ครับลงไปมันก็จะทายครับว่าตัวที่เราเลือกมาเป็นใครโอเค ผมมาเลือก คีระนะครับในเดธโน้ตครับ โอเค ใช่เขาคู่ญี่ปุ่นครับ เป็นผู้ชายครับ ไม่เขาผมน้ำตาล มีผมนี่ครับ ไปเข้ามาหาอะไรอ่ะ นี่ ใช่ครับเขามีน้องสาว อยู่กับแม่ครับพ่อนอนแยก ฆ่าผู้คนครับ เฮ้ย เฮ้ย มันให้ถูกยังไม่ไลค์ครับ ก็ บายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
So what we get drunk, so what we smoke weed. We're just having fun, we don't care who sees.
Oh, shit.
So what we go out,
Hey, let me get a lighter, please.
that's how it's supposed to be.